อ่าถ้าใบเตยอะค่ะที่คุณหมอให้กินนะคะเป็นฤทธิ์เย็นเนาะ
อืม
เราควรกินแบบคั้นสดหรือว่าต้มดีคะ
โอเคใบใบเตยเนี่ยกินได้ทั้งคั้นสดและต้มแต่ยุ้ยอะชอบในลักษณะต้มมากกว่าเพราะว่า เคยมีคนกินคั้นสดแล้วมีปัญหาเช่นท้องท้องเขาไม่ไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยค่ะอย่างใบเตยอ่ะมันอาจจะมีเชื้อโรคหรือแบคทีเรียพวกดินพวกอะไรเชื้อราอะไรไม่รู้นะคะจากดินจากอะไรเงี้ย มันเข้าไปล้างไม่สะอาดหรือไปซื้อใบบัวบก ใบบัวบกเขาปลูกในน้ำไม่ค่อยสะอาดน้ำมันมีเชื้อโรคเงี้ยค่ะแล้วมาปั่นกินสดๆท้องเสียเจ้าปวดท้องกว่าเดิมเขาไม่กล้ากินแล้วทำยังไงยุ้ยแนะนำให้ต้มดีกว่าดีที่สุดนะคะแต่ขอให้แบบมันเย็นขึ้นนิดนึงนะคะค่อยกินเนาะ ถ้าต้มดีที่สุดแต่ถ้าสารอาหารแบบคั้นสดมันดีแต่ส่วนตัวของยุ้ยเองยุ้ยจะไม่ค่อยกินแบบสดนะคะรู้สึกว่า มันไม่สะอาดแค่นั้นเองนะคะถ้าต้มมันจะสะอาดกว่าฆ่าเชื้อโรคได้ดีกว่าค่ะ